เดี๋ยวเรามาดู180องศาก่อนนะคะ นี่สวยหน้าสดเลยนะเนี่ย สวัสดีครับโอเครบกวนช่วยแนะนำตัวด้วยจ้า
ชื่อฝนค่ะ
น้องฝนนะครับวันนี้น้องฝนมาทำอะไรครับ
มาตัดไหมอะค่ะ
มาตัดไหมเนาะคือน้องฝนเป็นงาน แก้จมูกใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
โอเคเดี๋ยวถามนิดนึง เห็นได้ข่าวว่า เคยเสริมจมูกกับคุณหมอกล้วยมาก่อนใช่ไหมครับที่คลินิกเดิมใช่ไหมอันนี้ทำมากี่ปีแล้วครับ
ใช่ 7 ปีค่ะอันเก่า
ทำเสริมจมูกมาแล้ว7 ปีนะครับแล้วก็พอทำไมถึงตัดสินใจอยากจะแก้จมูกครับ
ก็คืออยากเปลี่ยนทรงให้สวยกว่าเดิมอะค่ะเพราะว่า
ให้สวยกว่าเดิมแล้ว
คิดว่าหมอต้องมีเทคนิคใหม่เลย
แล้วทรงเดิมนี้สวยอยู่แล้วไหมครับ
สวยค่ะ
ก็สวยน่าเปลี่ยนเนาะทำมา7 ปีแล้วแล้วก็ เจอคุณหมอได้ไงครับ
คือก็ทักไปที่เดิมแล้วก็รู้ว่าหมอย้ายมาก็เลยตามหาแบบพิมพ์ search ไปดูค่ะก็เลยรู้ว่าหมอมาเปิดคลินิกใหม่ค่ะ
อ๋อก็เลยมาปรึกษาว่าอยากจะแก้จมูกเปลี่ยนทรงใช่ไหมครับแล้วทางเจ้าหน้าที่คลินิกแนะนำยังไงบ้างครับ
ใช่ แนะนำดีค่ะ
แล้วคุณหมอแนะนำว่าถ้าแก้แล้วก็อยากให้ ปังไปเลยใช่ไหมก็เลยให้แนะนำให้รองปลายด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
โอเคแล้วงานแก้เป็นไงบ้างครับรู้สึกว่าตอนทำนี่กังวลไหม
ก็ ตอนก่อนทำก็กังวลค่ะเพราะว่าดูรีวิวมาเขาบอกว่าแก้เจ็บ
อ๋อดูรีวิวมาจากที่อื่นเนาะ
ค่ะ
ก็บอกว่าแก้เจ็บอาจจะเขียวช้ำบวมเยอะอะไรอย่างนี้ใช่ไหมแล้วทำกับทาง Banana Clinic เองเป็นไงบ้างครับ
ก็ บวม บวมช้ำน้อยมากค่ะแทบจะไม่เลยอะค่ะ
ไม่บวมเลย
แล้วก็ไม่เจ็บตอนทำ
ตอนทำก็ไม่เจ็บด้วยใช่ไหมครับนี่เป็นงาน เสริมแบบรองปลายกระดูกอ่อนหลังหูเนาะ คุณหมอก็ใช้บริเวณส่วนที่อยู่ด้านหลังหูนะครับแล้วก็อันนี้มาตัดไหม 21 วันนะครับโอเคแล้วคนรอบข้างเป็นไงบ้างครับเห็นเราหน้าเปลี่ยนนี่เขาทักกันไหม
ค่ะค่ะบอกว่าทำแล้วสวยขึ้นสวยกว่าเดิม
โอเค
อืม
อันนี้คือเดินทางมาจากที่ไหนกันครับ
เดินทางมาจากนครปฐมอะ
นครปฐมเนาะก็วันนี้นัดมาตัดไหมถนนโล่งดีเนาะวันนี้
ค่ะ
<laughs> โอเคแล้วมีอะไรอยากฝากบอกเพื่อนๆที่กำลังลังเลอยากจะเสริมจมูกแต่ไม่กล้ากลัวเจ็บกลัวเขียวหรือว่ามีอะไรอยากแนะนำเพื่อนๆบ้าง
ก็บอกให้ลองมาที่หมอกล้วยค่ะปังแน่นอนค่ะไม่เจ็บอย่างที่คิดค่ะ
ก็ได้ทรงที่ถูกใจด้วยเนาะ
ใช่ค่ะ
คุณหมออธิบายทุกขั้นตอนด้วยไหมเปล่าครับตอนทำ
ทุกขั้นตอนค่ะบอกวิธีนวดวิธีอะไรบอกหมดเลยอะค่ะวิธีดูแล
เรา อ๋อ นี่คือ 21 วันนะครับ งานเข้าที่เร็วมากๆเลยนะครับ แล้วก็ บวมน้อยด้วยนะครับ โอเค ไงฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยนะครับสำหรับใครที่สนใจอยากจะเสริมจมูกช่วงนี้นะครับ ทาง Banana Clinic เองมี 4 สาขานะครับ มีสาขากรุงเทพนวมินทร์นะครับ แล้วก็สาขา ชลบุรี บ่อวิน แล้วก็อมตะนครชลบุรีนะครับ แล้วก็จะมีอีกสาขาหนึ่งเป็นสาขาบางปูอยู่สมุทรปราการนะครับ ใครสนใจก็สามารถ ทักมาสอบถามได้นะครับ สามารถเลือกทำสาขาใกล้บ้านได้นะครับ ถ้าเผื่อยังไงก็คุณหมอ ถ้าสะดวกคุณหมอจะลงไปทำเคสให้เองเลยนะครับ ใครอยากทำกับคุณหมอกล้วยสามารถส่งรูปมาปรึกษาด้านตรงและด้านข้าง ได้เลยนะครับ โอเค งั้นขอบคุณนะครับสวัสดีจ้า